อะไรยังไงเอ่ย เข้มหัสวีร์กับหลิงหลิงมีลุ้นเป็นคู่รักข้ามช่องหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับ เข้มหัสวีร์ถูกจับสังเกตความสนิทแบบความพิเศษกับหลิงหลิง ล่าสุดฝ่ายหญิงแท็กชื่อในไอจีทำเอาแฟนคลับฮือฮาเลยทีเดียว ต้องบอกว่ากำลังเป็นที่ถูกจับตามองว่าความสนิทของพระเอกหนุ่มสุดหล่อเข้มหัสวีร์กับหลิงหลิงศิริลักษณ์นักแสดงช่อง 3กำลังจะเป็นรักข้ามช่องอีกคู่หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าหลายคนแอบจับสังเกตภาพของทั้งเข้มและหลิงหลิงที่บางภาพในไอจีนั้นดูคล้ายจะเป็นสถานที่เดียวกันทำให้เกิดอาการเอะต่อมสงสัยของชาวเน็ตเริ่มทำงานกันรัวๆอีกแล้ว ล่าสุดหลิงหลิงลงภาพเดี่ยวของตนเองพร้อมกับแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปหัวใจ ต้องบอกว่าภาพของหลิงหลิงนั้นสวยทุกมุมสวยทุกช็อตจริงๆ แต่ที่หลายคนเห็นแล้วร้องว้าวหนักมากนั่นคือหลิงหลิงแท็กถึงเข้มหัสวีร์ด้วยนั่นเอง ยิ่งตอกย้ำความสงสัยเข้าไปอีกดูคล้ายกับกำลังมุ้งมิ้งรู้กันอยู่สองคน จากนั้นไม่นานเข้มหัสวีร์ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าแท็กผิดเปล่าครับ และทางด้านของหลิงหลิงก็ได้เข้ามาตอบกลับไปว่าไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆก็แท็กหลายคนขอโทษค่ะ และเธอก็ลบแท็กออกไป ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเข้ามาพิมพ์แซวแก้เขินหรือเปล่านะครับ ติดตามว่าจะมีลุ้นหรือเปล่าเข้มกับหลิงหลิงจะเป็นคู่รักข้ามช่องอีกหนึ่งคู่หวานหรือไม่รอฟังคำตอบจากทั้งคู่กันดีกว่านะครับ หรืออาจจะแค่สนิทกันเพราะมีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันก็เป็นได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ